โอ้สวัสดีครับมาแล้ว ของแท้มกซ พร้อมแล้ววันนี้
ของแท้ของจริง
คือหรอบ่
คือ
โอ้กุ้งขึ้นหลายเลยวะ
อืมอันนั้นนี่ยังสั่น
ของเนา
<laughs> ของเนามกซบะ พร้อมแล้วครับกับการ หว่านแหจึงหลึง
มา
ไป อืม
แหชิบถอกนี่
แหสิบศอกครับ
เราเรียกแหกมัน
แหชิบถอกแหชิบถอก
หน้าเก่าหน้าเดิมน้องเก่าน้องเดิมฮือขึ้นมาแล้ว ภาพกีฬามันมัน
แปลกกว่าน้อง
อุ้ย
ไปใจดี
นี่ละวางนี่ละเฮ้า
ที่ผมบอก
อืม
ของงาใหม่ข้างหลังด้วย
โอ้ย
โม
คือมาทานเถอะวะ
คือละบาดนี่
คืออะไรได้ละ
คือแล้ว
คืออย่าง
คือเก่า
โอ้
ไผสิงมงมงมมาแล้วว่าละ
เมื่ออุ้ย
ไม่นี่ละ
ยังก่อ
ที่ไม่นี่แหละว่า
เฮียไปเฮียมัน
ป้าดกุ้งแบบหลายเลยไหม
สอนเนาะไปก่อยเนาะ
เอออู้ เอายังละมาสอน
บ่ได้เอาแยงมาไป คุณจูเฮือนคุณมีเงินแยงอยู่บ่
เอามือซะมันยังส่วนเอา
มีแต่มุงเอามุงไป
เอา
สิลงหวานแหเหรอ
น้องจะหวานแหเหรอ นี่คุณยิ้มสวยใส่กล่อง
ไปอื้อแล้ว
อืมคุณ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดไหม
ไปคุณบ้าง
ไอ้
ต้น
ต้นต้น
มันสิน้ำทางเอาดิ
บ่มีกู้แล้ว
ตัวเลยตัวเลย
ต้นรถนี่
ทำนี่นะครับพี่น้อง
เออ ไปไหนคุณปัง
โอ้เงียงมันสิทาง
ไม่ใช่การเถื่อนมาดุกปัก
โอ้ย
ไม่ได้เลือดชาออกอยู่
เออ
ยาวๆเลย
โอ้ย
ตับตับเลย
เออ
คือบ่งมหอยวะ คือไปหางมหอยถ้ามันข่อยได้งมหอยเนี่ยหอยงมบ่แล้วบ่เลือกเราเด้อ
หอย
หอยหอยจวบนี่เลย
นึกว่าหอยแนวอื่น
หอยหยังล่ะ
เออ หอยแมงภู่
อ๋อ
หอยนึกหอยแมงภู่
งานหอยจูบดอกวะ
เออ
แค่นี้
แต่ว่ากับจูบ
แค่นี้จูบแล้วจูบบ่เลือกเลย เพื่อนหอยสนอกวะ
คักจิ
ขันมาเพื่อนป้าหอยกับบานอยู่นี่
เออได้อยู่
เตรียมถุงแยงอยู่นี่
อะไรดีเป็นแต่ได้เมียมาข้างหลังเลย โอ้คือเลยวะ
เออโอ้หาคนมาสงสารแน่นะ
โอ้
โอ้
หาคนมาสงสารซอยแน่
รับสมัครคนเลี้ยงดูนะครับเด้อรับสมัคร
ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อย
ฟังเฝ้าดูช่วย
น้อยลงโต
support ผู้ชายคนนี้กันนะ
บ่ บ่เคยบ่เคยฟังไหม
หน้ามูกระ
ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับนะ
ไอปิดปีปิดเอา
นะแล้วนะครับพี่น้องมือนี่มือนี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นตึกแหนะครับผมตึกว่างัน
มุด ตำมุด ตำมุด
สี่หาโมงแรงหัน
ผ่านแล้ว
ตึกว่างันสี่สิบนาทีพอได้อยู่ได้กิน
แอน
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา
แอน
อืม พอได้เฮ็ดเรียนเฮ็ดหัวเด้อืมพอได้
อืม
ไปสิไปซื้อปลาตลาดบ้านตึกแหนะว่าอยู่
ผมบ้าผมก็เลยที่ไปซื้อ
ไปสิไปเฮ็ดจังซั่น
ถ้าก็มาหอดเมื่อกี้ไผสิล่ะสิไปซื้อ
แมน เออ
ที่นี่ล่ะ
ผู้ใดที่ไปซื้อขันมองเป็นตะลงไปซื้อมา
หมา รุ่นนี้อีพอมันจน
เนี่ย ที่นี่ล่ะ เอาเอาไว้ทำนี่นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับพี่น้องเป็นที่แน่นอนนะครับอยู่กับมี่นะครับ ก็ต้องมาพามี่ แต่ว่า บ่เคยพาแต่เทื่อสิพาได้เลยวะ มันพาได้เลยครับพี่น้อง มันมันหน่วยหน่อยมันหน่วยบอกใหญ่ เยอะ โอ้ใหญ่ครับ โอ้ย พอดีครับสีเด็ดผ้าไว้ใส่บาตรมืออื่น มันสุกพอดีต้นอยู่หลังบ้าน นี่เดี๋ยวสิเบิ้ง นี่ครับต้นอยู่หลังบ้านมันสุกพอดี เคยเลย บ่มีเวียก ลูกก็นอนแล้ว เฮ้ยสิมาพา พาได้ไหนวะพาเครื่องก่อนบ่แม่
อืม ถ้าเครื่องเราใส่ในใจมันออก
โอ้ มันเป็นบักมี่อย่างนี่บักมี่
นี่หนัง
มีหนัง โอ้ยน้ำเฮียล่ะ
จะไปได้นั่นล่ะ
อืมก็ต้องพาเครื่องมัน ปาดมีหนังพี่น้อง อืม
มันเฮียไปแก่เลยบอกเอาห้อง
อย่า อืม นี่ โอ้ย เนื้อแบบหลาย ปาดพอดีนะพาไป ใส่บาตรมื้อเช้า ให้ไหนตัว
หน่วยหน่วยแหลกมันมันใหญ่มาก
ท่านจะสุกน้อยแรกกว่านี้ อืม ใส่กล่องบ่พี่
เออแกออกเป็นตะบัวบัวแบบ เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง ไปฝากพี่ฝากน้องเอาไว้
อ่า
ฝากมันขาด
อ่าผมมีหนังพี่น้อง ผมมีหนังผมมีหนัง
ประมาณนี้ห้อง
เขาพาให้บอกว่า
น่ะเอาใจมันออกไงเอาดีออกที่ละใน
โอ้มันติดมือหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาถุงยางมาเสร็จ อืม อืมถุงยางเสร็จเสร็จน่ะเสร็จจ้าเออ ก็นั่นก็เสร็จแล้ว
แป้งก็หนึ่งใส่ถุงยางเสีย
มันยังเกาะ
อ๋อ
ยาง
มันยังเกาะว่ะ อ๋อถุงยางมันสิ ซอยดูด
อืม
ความรู้เด่น พอดีได้ใบไปใส่บาตรอื่นครับพี่น้อง อืมแบบหลาย เนี่ยมันกำลังสีสูบอีกนะครับพี่น้อง กำลังสีอีกหลายหึไฟไห้วะ ก็มีเด็กไห้ เสียเบิ้ง เอ้ยไกลๆ อืมตะวัน มาเด้อครับมาเด้อมากิน มาหมี่น้ำกัน กะสีเอาไว้ใช้บาตร